ครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่สวนมาระทาอำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านนะครับ ก็ พบกับช่องมาระทา Channel นะครับ พอดีวันนี้ก็เป็นวันที่ 31 เดือนธันวาคม 2566 นะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ไมโครโฟนนะครับ เสียงอาจจะ ไม่ค่อยดังยังไงก็ เร่งเสียงฟังเอานะครับ <laughs> ครับ ก็นึกได้ว่าพอดีเรื่องของระบบน้ำของทุเรียนนะครับ ภาคเหนือเนี่ยมันก็ มีภูเขาอะนะครับ หลายสวนก็อาจจะมีความชัน ที่เขาจำเป็นต้อง ใช้ระบบน้ำในการ รดน้ำทุเรียนนะครับ <coughs> บางสวนก็อาจจะใช้ ปั๊ม water pump ปั๊มไฟฟ้านะครับ ปั๊มหอยโข่ง นะครับ อันนั้นถ้ามันไม่ชันเกินไปบางสวนอาจจะใช้2เครื่อง หมายความว่าสูบจากสระ เครื่องหนึ่ง ไปถึงกลางเขาทำแท้งไว้อีกแท้งหนึ่งทำบ่อน้ำเก็บน้ำ นะครับ ก็อีกบ่อหนึ่งแล้วก็สูบจาก ใช้เครื่องอีกตัวหนึ่งสูบจากไอ้ตรงกลางเขาเนี่ย ไปถึงปลายเขานะครับ แต่ที่นี่ที่ผมอยากจะพาทุกท่านมาชมในวันนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นระบบที่ผมทำมาตั้งแต่เมื่อ22 ปีที่แล้ว นะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่ของผมเนี่ยมันเป็นภูเขา เป็นเขาสูงเขาชันนะครับ แต่ว่ามันจบในเครื่องเดียว ระยะที่สูบขึ้นนะครับ ความชันนี่น่าจะอยู่ที่45 องศา นะครับ จุดที่มันชันนะครับ แล้วก็ระยะจาก ปั๊มเนี่ย ประมาณ250 เมตร ยาวไกลนะครับท่านผู้ชมไกลอยู่ มันมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งเขาด้านทิศเหนือกับ ด้านทิศใต้ ด้านทิศใต้นี่น่าจะอยู่ที่200 เมตร ก็ความชัน ก็พอๆกันนะครับ200 เมตร อาจจะ250 พอๆกันได้ด้วยนะครับ ก็เลยนึกได้ว่ามีหลายสวนโดยเฉพาะภาคเหนือเป็นภูเขาผมว่ามีแหละนะครับ ที่จะต้อง มีการจัดการระบบน้ำหลังจากขุดสระขุดบ่อน้ำใหญ่ๆ เพื่อให้น้ำเก็บน้ำไว้ใช้สูบรดต้นทุเรียนในช่วงไหนก็แล้วแต่ นะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้ พอดีว่างๆด้วยนะครับ เป็นวันที่ 31 ธันวาคม วันสิ้นปีนะครับ ก็คนงานก็พักกันนะครับ ผมก็เลย มีเวลาว่างที่จะไม่ต้องมา ดูโน่นนี่นั่นนะครับ ก็ พาทุกท่านมาชมเกี่ยวกับ ระบบน้ำที่ผมใช้อยู่ ว่าทำไมเครื่องเดียวเนี่ย มันถึงจบทั้งที่ดอยก็ชันระยะก็ไกล นะครับ ก็คือผมจะใช้ปั๊มชัก ปั๊มชักขนาดเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับของผมใช้ของสลูเกอร์ของเยอรมนีนะครับ อัตราที่เขาบอกไว้คือ 9,500 ลิตรต่อชั่วโมง ก็อย่างว่าแหละมันก็แล้วแต่ระดับ ความลาดเอียงของพื้นที่นะครับ ก็มาดูกันว่าผมจบในเครื่องเดียวอย่างไร นะครับมีเครื่องเดียวเนี่ยสูบใส่บ่อแท้งน้ำหรือบ่อน้ำที่เก็บไว้บนเขานะครับ ทั้งหมด6แท้ง6บ่อ เห็นไหมครับ มันเอาอยู่นะ ใช้เวลา1วันในการสูบ แล้วก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายด้วย ก็คือ น้ำมันดีเซล100 บาทเนี่ยสูบได้ตั้งแต่เช้าถึงนู่นแหละ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนั่นแหละ มันก็ประหยัดดีไงครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีแรงอัดพอที่จะเอาน้ำเนี่ยขึ้นไปบนยอดเขาได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไป1 2 3 4เสียพลังไฟฟ้าอีก อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าเป็นระบบเรื่องของโซลาร์เซลล์ หมดสิทธิ์เลยนะครับถ้าจะเป็นแบบนี้เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดได้ว่าพามาชมซะหน่อยในก็ไหนๆหลายท่านก็อาจจะ คิดอยู่หรือทำอยู่ นะครับว่าทำยังไงดีเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม จากจุดที่ผมตั้งปั๊มน้ำไว้นะครับ มันจะขึ้นไปเขาด้านเหนือ นะครับอันนี้คือเขาด้านเหนือ เดี๋ยวผมพาไปดูไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับอาจจะ มีสั่นนิดหน่อยนะครับ บนโน้นนะครับ กับบนโน้น อันนี้คือ2บ่อน้ำที่อยู่ ทางดอยท่านทิศเหนือนะครับ เดี๋ยวพาไปดูดอยด้านทิศใต้ครับ เห็นบ่อไหมครับอยู่ตรงโน้นครับ นะครับจากนี้ไปก็น่าจะได้สัก200 เมตร <coughs> อีกบ่อหนึ่งก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงนี้มี2บ่อครับ เป็นบ่อ <coughs> ที่ทำใหม่ บ่อหนึ่ง60,000 ลิตร นะครับอันนี้ก็เป็นต้น เงาะแต่ผมล้มเงาะเพื่อปลูกทุเรียน อันนี้เป็นก้านยาวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมี พวงมณีแล้วก็ หมอนทองนะครับ อันนี้วันนี้ให้ดูระบบน้ำก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของ ปั๊มน้ำอย่างที่ผมว่านะครับคือผมใช้ ควายเหล็กนี่เอง <laughs> นะครับ ควายเหล็กตัวนี้ ถ้าไม่นับรวมที่เขาซื้อมาทำนาสมัยก่อนนะผมก็ใช้มาแล้ว22 ปี นะครับมีการบำรุงเป็นระยะ ยังไม่เสียครับเปิดได้ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยยันดึกด้วย ก็ไม่เคยหยุดทำงานนะครับ อันนี้คือปั๊มชักตัวที่ผมพูดถึงนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ของผมก็จะเป็นสลูเกอร์จาก เยอรมนีน่าจะเป็น 9,500 ลิตรต่อชั่วโมงเห็นไหมครับ นะครับอันนี้ ก็จะต่อสายดูด ขนาด2นิ้วนะครับ ออกมาแล้วลงไปที่ สระนะครับเราต้องทำจุดที่กรอกน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับเพื่อให้ เวลา <coughs> หัวกะโหลกดูดน้ำมัน เก็บน้ำมาอยู่เนี่ยเวลาเรากรอกน้ำจะได้กรอกง่าย นะครับ แล้วก็เป็นท่อออก ด้วยความว่า น้ำเนี่ยมันถูกสูบขึ้นบนเขาอะนะครับ เราก็จะต้องทำวาล์วกักน้ำป้องกันการย้อนกลับด้วย นะครับตอนเราเปิดเครื่องเราก็ค่อยเปิดเขา นะครับค่อยเปิดวาล์วนะครับเพื่อให้น้ำมันออกไม่งั้นเครื่องมันระเบิด ท่อจะระเบิดแรงมากเลยนะครับ อย่าต้อง จุดนี้สำคัญมากเลยครับท่านผู้ชม ถ้าเราลืมเปิดวาล์วเนี่ยท่อนี้ระเบิดแล้วมัน แตกแรงมากแล้วมันปักลงดินขนาดดินแห้งๆนี่ เรียกว่าปักไป ครึ่งเลยอะนะครับถ้าสักคืบเนี่ยมันปักลงไปสักครึ่งเลยอะ แรงมากถ้าเจอตัวคนนี่ น่าจะทะลุได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวัง นะครับอันนี้คือ ลักษณะของปั๊ม ที่สามารถสูบขึ้น บนเขาระยะ250 เมตร ทั้งที่เขามีความชันมากนะครับบางน่าจะอยู่ที่45 องศา 40-45 องศา นะครับ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับจากท่อดูดที่เราทำลงไปเนี่ย ทุกท่านจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ ตรงนี้ เห็นเป็นสะพานไหมครับ ตอนผมขุดสระนะผมเอาบ่อเอาท่อเนี่ย ท่อขนาดเมตร 20เนี่ยลงไปด้วย ลงไปตั้งไว้ ไอ้ตรง <coughs> ข้างๆสระนี่แหละ นะครับเผื่อว่าเราไม่ต้องลงน้ำเวลาเราจะเปลี่ยนหัวกะโหลก หรือจะแก้ปัญหาว่า หัวกะโหลกมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราไม่ต้องลงน้ำเราก็แค่สาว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 ขึ้นมานะครับเอามาแก้ไขได้ง่ายนะครับทำสะพานไปอย่างนี้ นะครับแนะนำนะครับใครทำบ่อ โอ้ยแสงแดดส่อง ลองเดินให้ท่านผู้ชมดู นะครับ เรื่องนี้ทำไมกันสั่นก็ดี นะครับสามารถเดินไปได้นะครับท่านผู้ชม ทำสะพาน นะครับ บ่อก็จะอยู่ตรงกลางนี้แหละนะครับ จำนวนทั้งหมด10บ่อ10ชิ้นอ่ะ10ท่อนอ่ะ ก็คือสูง5เมตรนะครับเพราะฉะนั้นน้ำผมตอนนี้อยู่ที่4เมตรกว่านะครับความลึกของน้ำ ปีก่อนได้ฝนเยอะ น้ำได้อยู่ที่เกือบ6เมตร นะครับสูบใช้ไป1ฤดูกาลเนี่ยน้ำเหลือ3เมตร ก็ใช้ไปประมาณ3เมตร ปีนี้ได้แค่5เมตร สูบใช้อีก3เมตรก็คงจะ เหลือสัก2เมตรนะครับใน ก่อนที่ฝนจะมาในฤดูกาลหน้านะครับ ก็ทำบ่ออย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ปั๊มแบบนี้นะครับถ้าเราจะเปิดปั๊มเนี่ย นะครับก่อนที่จะเปิดเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องของลมครับท่านผู้ชม เราจะต้องมีการไล่ลมนะครับต้องมีการกรอกน้ำให้เต็ม ท่อดูดก่อนอันนี้คือท่อดูด นะครับก็ต้องกรอกน้ำตรงนี้ นะครับเราเปิดออกได้ เวลากรอกอ่ะให้กรอกให้หมด เวลากรอกนะครับเปิด น็อตออกให้หมด เสร็จแล้วก็กรอกเข้าไป วาล์วนี่เรายังไม่ได้เปิดนะครับ ถึงเปิดวาล์วน้ำอาจจะย้อนมา มันก็ไม่ออกรูนี้นะครับมันออกเฉพาะรูนี้รูส่งเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรากรอกก็ รายละเอียดก็แล้วแต่นะครับรายละเอียดก็แล้วแต่ว่า จะใช้อะไรกรอกให้มันเร็วนะครับผมก็จะกรอกไป อย่างนี้จนกว่าจะเต็ม นะครับ แล้วก็จะต้องมีการไล่ลม นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกรอกน้ำไอ้ตรงท่อดูดเนี่ยเต็มละ นะครับแต่ว่าท่อส่งเนี่ยผมจะต้องมีการไล่ลม เนื่องจากว่าช่วงตั้งแต่ ตรงนี้ <coughs> มาถึงตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเราปิดวาล์วไว้เนี่ย มันจะมีลมมันจะไม่มีน้ำละนะครับเพราะฉะนั้นต้องไล่ลมส่วนนี้ออกก่อน นะครับเราถึงจะสูบน้ำได้ขึ้น อย่าง ที่ คุณภาพของปั๊มของมันไปได้อะไม่มีลมมากักเพื่อให้น้ำมันออกน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดไล่ลมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับขนาดผมเปิดน้ำลงนะครับเสียงเห็นไหมครับ มันจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับในการที่ <coughs> น้ำจะออกแล้วน้ำที่ออกเนี่ยต้องสม่ำเสมอ นะครับ แสดงว่าน้ำที่เป็นท่อออกอะ น้ำเต็มท่อละไม่มีลมละ นะครับเราถึงจะไปสตาร์ทเครื่องตรงนั้น นะครับเพื่อที่จะ ปั่นและชักตัวของปั๊มนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญ นะครับเดี๋ยวเราจะปิด เดี๋ยวผมกรอกตรงนี้นิดนึง ก็ไม่นานหรอกครับท่านผู้ชมแป๊บเดียว นะครับ หลังจากนั้นผมก็ต้องปิดละนะครับ ไม่มีใครมาถืออันนี้ให้ก็เลย อาจจะขลุกขลักบ้างนะครับ ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแต่อย่าลืมเปิดวาล์วตรงนี้ด้วยก่อนจะสตาร์ทเครื่องควายเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะขันน็อตให้แน่น และเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับการทำงานของมันนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะปั๊มชักอย่างนี้ วาล์วตรงโน้น ต้องอย่าลืมเปิดนะครับ ไม่งั้นเครื่องระเบิดครับ มันก็จะทำงานอย่างเงี้ยตึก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 ไปทั้งวัน น้ำก็จะไปลงบ่อที่ปลายเขาที่บนเขาสุด ที่เราทำ บ่อเก็บน้ำไว้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของการ ทำปั๊ม แล้วก็ ขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับ หัวกะโหลกที่เราใช้เนี่ยไม่ควรจะเป็นหัวสปริงนะครับ ควรจะเป็นหัวเปิดปิด นะครับมันจะมีฝาเปิดปิดได้ ไม่ใช่แบบสปริงที่น้ำมันขึ้นเลาะตามท่อ นะครับเป็นฝาเปิดปิดจะดีกว่านะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็พาชมเกี่ยวกับปั๊มชัก ที่ใช้ชักน้ำ สูบน้ำขึ้นบน เขาที่สูงชันนะครับ ระยะ200กว่าเมตร คือใช้ปั๊มเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะนำภาพของบ่อเก็บน้ำ เสริมมาให้ดูด้วยนะครับว่าทำอย่างไร นะครับลักษณะบ่อมันเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังเกี่ยวกับการทำบ่อ เก็บน้ำนะครับที่อยู่บนดอยนะครับมันก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเวลาเราสูบน้ำขึ้นเนี่ย ขอให้สูบน้ำขึ้นได้เหอะนะครับ นอกนั้นมันเป็นเรื่องการจัดการที่ง่ายมากในการที่จะมาวางระบบน้ำ ให้กับทุเรียนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการดันของเครื่อง เหมือนกับเครื่องปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะปิดวาล์วไหนเปิดวาล์วไหนมันก็เป็นแค่น้ำลงจากที่สูง นะครับเครื่องมันไม่ได้ทำงานแบบดันตลอด นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการวันหน้าเวลาผลทุเรียนต้นทุเรียนที่มันโตแล้วก็พร้อมออกดอกอะไรอย่างเงี้ย นะครับการขึ้นน้ำถอยน้ำการให้น้ำต้นที่พร้อมกับไม่พร้อมอยากจะปิดวาล์วตรงไหนก็ทำได้เลยไม่เหมือนกับ water pump หรือปั๊มน้ำที่เราต้องเสียบปลั๊กไฟหรือขึ้นคัทเอาท์แล้วก็ดันอย่างเดียวทำงานรอบเร็วจัดมากอันนั้นเราจะปิดบางหัวบางอะไรท่อมันอาจจะแตกได้ใช่ไหมครับถ้าปริมาณน้ำที่ออกไปกับไอ้ต้นที่มันดูดขึ้นอ่ะมันไม่พันไม่พอกันอย่างเงี้ยนะครับต้นดูดขึ้นเยอะแต่ว่าปลาย ปิดหัวซะเยอะเลยแล้วก็น้ำมันออกน้อยท่อมันก็ระเบิดได้แต่ถ้าเราชักน้ำขึ้นบนเขาสูบน้ำขึ้นบนเขาได้มันก็จะง่ายนะครับในการจัดการความแรงนี่ไม่ต้องห่วงครับจะเอาเหวี่ยงไปแค่ไหนก็ได้ขอให้มันไปอยู่ที่สูงเหอะน้ำเนี่ยนะครับสำหรับทุเรียนภาคเหนือที่ปลูกบนที่สูงอาจจะมีบนเขาอย่างผม นะครับหรือว่าอาจจะเป็นทางลาดชัน เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับถ้าเอาน้ำขึ้นข้างบนได้ปล่อยลงมานะครับก็จะง่าย แล้วก็มีการจัดการที่ ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ในการที่จะ เปิดน้ำปิดน้ำหรือให้น้ำวงแคบวงกว้าง ขึ้นน้ำถอยน้ำจาก30นาทีเหลือ10นาทีเวลาจะดอกอะไรอย่างเงี้ยดอกจะบานอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องของปั๊มน้ำสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนบนภูเขาต้องใช้ปั๊มชักนะครับไม่ใช่ water pump หรือว่าปั๊มที่ใช้ไฟฟ้า นะครับแล้วก็ประหยัดด้วยตัง100 บาทก็สูบได้ทั้งวันแหละ ตั้งแต่เช้ายัน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม100 บาทค่าน้ำมันดีเซล ถูกด้วยนะครับจัดการก็ง่าย นะครับแล้วก็เราหลังจากที่เราวางระบบน้ำเรียบร้อยใครก็เปิดได้ ใครก็ลดได้แม่บ้านก็ลดได้500กว่าต้นลดแค่2 ชั่วโมงเสร็จแล้ว ง่ายดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับ คลิปนี้นะครับพามาดูปั๊มชัก ที่สวนมาลาทาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้ยอดทะลุพันกว่าละเอ้ยพันละมั้ง ผู้ติดตามก็ขอบคุณไปอย่างสูงสำหรับท่านที่ติดตามพยายามที่จะหาสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวสวนทุเรียนทางจังหวัดน่านและภาคเหนือนะครับมาให้ทุกท่านได้รับทราบรับชมเพราะว่าสวนนี้ก็ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับขอบคุณครับ